โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเกม rov หรือว่า Realm of Valor อย่างเช่นเคยนะผมซึ่งวันนี้เรามาเล่น Hero Butterfly กับอ่า skin ร่าง cyberpunk นะครับผมซึ่งร่างนี้ก็เป็นร่างที่มาใหม่ล่าสุดของอ่า Hero Butterfly นะครับสำหรับร่างนี้นะครับก็ได้มาจากการที่สุ่มคริสตัลแล้วก็เอาไปแลกนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยครับว่า หลายคน สามพัน บาทยังไม่ได้ครับผมแต่ว่าผมขอไม่เปิดเผยจำนวนเงินแล้วกันครับผมอายครับอายบอกเลยว่าอายมากเพราะว่าจัดไปหนักจัดไปเยอะมากครับผม <laughs> แต่มันก็เป็นอวตารที่สวยที่สุดของ Butterfly ในเวลานี้แล้วครับแล้วก็เป็นอ่า Legend อวตารด้วยคือหายากครับเป็นอวตารที่น่าจะไม่มาขายแหละน่าต้องสุ่มมาอย่างเดียวนะครับก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะถูกลงหรือแพงกว่านี้นะ <laughs> โอเคใครเสียไปเท่าไหร่แล้วได้หรือไม่ได้ก็บอกกันได้นะสำหรับร่างอวตารนี้นะครับผม ก็มาแบ่งปันความช้ำ <laughs> โอเคอ่ะผมบอกเลยไม่ต่ำกว่า สองพัน ที่ผมเสียไปครับผมไม่อยากจะคุยฮะเพราะมันเจ็บช้ำเหลือเกิน <laughs> แต่ก็สวยดีครับร่างนี้สำหรับร่างนี้ก็เหมือนเป็นหญิงสาวที่แบบว่าเป็นเออ cyberpunk อ่ะพังๆออกพังๆอะไรเงี้ยครับผม มี hood คุมและดาบสวยเป็นร่างที่ดาบสวยมากครับอวตารร่างนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์ skill ด้วยเห็นไหมจะมีเป็นเอ่อสีฟ้าแทนปกติเป็นสีม่วงใช่ไหมครับ butterfly ตัวนี้ โอเคก็สำหรับ rune นะครับผมผมใส่เป็น rune เน้นโจมตีหมดเลย มาไม่ใช่ rune เดิมนะถ้าเป็น rune ของนาคอสที่ผมเคยโชว์อันนี้คือผมเปลี่ยน rune หมดเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> สุ่มจนได้ตังค์ครับเปลี่ยน rune butterfly อ่ะคิดดู ไว้ตรงข้างเลนกลางครับผมตายแน่นอนเตียวเซียนเวลสองผมไม่มี Frostbite ก็จริงแต่น่าจะฆ่าไม่ยากครับ ถ้าเขาไม่มี blink เขาตายครับ โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรากำจัด blink ไปฮะ ถ้าเขาไม่ blink blink ไงกันแล้วอีกประมาณห้าวินาทีครับผม ไอ้นี่จะเกิด ตรงนี้จะเกิดครับผมนี่ แมงมุมฮะ โอเค สำหรับโกเลมฟ้านี่น่าจะประมาณสองนาทีสิบห้าวินะผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับ เวลาการเกิดแต่นาคอสมันเอาไอ้นั่นไปแล้วอ่ะ มันเอามังกรตัวเล็กไปแล้วมันสองที่สิบสองครับผมสำหรับโกเลม เคลี่ฟาร์มมารีฟาร์ม โอเค ตอนนี้ผมน่าจะรวยกว่านาคอสนิดหน่อยครับเราเจาะเป็นขวานะครับชิ้นแรก <laughs> เผื่อใครอยากเห็น item นะครับเนี่ยประมาณนี้เลยครับเนี่ยเรียงเลยรองเท้าก็เป็น Sonic Boot ครับผมผมว่ามันน่าจะเอาแล้วล่ะนาคอสยังว่ะ เราเล่นบนค่าไปได้ครับอันนี้เราเล่นในโหมดเออจัดอันดับมาผมอยู่ที่ Conqueror สิบเอ็ดดาวครับตอนนี้ เตียวเส้นตรงกลางครับน่าจะฆ่าได้ไม่ยากครับไม่น่าจะมีแฟดแล้วรอบนี้ยังไงก็ตาย <laughs> เดี๋ยวว่าแต่มีแฟดเลยไอ้นั่นมันจัดหนักจัดเต็มมากครับผมอเลสเตอร์ โอเคถือว่าสวยฮะผมได้ขวานเทพๆมาแล้วตอนนี้ เราจะเน้นเป็นการฟาร์มรัวๆนะครับเพราะว่าเออมันทำให้ เราได้นี่ครับ ทำให้เราได้เอ่อ stack ไว้เพิ่มเลือดเราครับผมนี่ stack ละเจ็ดสิบห้าเลือดเลยนะถือว่าเยอะมากเลยนะครับ โอ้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 อะไรเนี่ยสวัสดีเพื่อนโอ้หมามายืนอะไรแถวนี้วะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ถ้านาคอสเข้ามาแย่งนี่ผมบอกเลยว่ายากครับผม โอ้ยตาโอมามันเข้ามาแล้วว่ะ มันจะเข้ามาแย่งจริงนะเนี่ยแย่งแต่แย่งได้ก็ตายอยู่ดีครับผมเอาแล้วโอ้โหออกไม่ได้ เฮ้ยมันแย่งได้มันคุมมันเนี่ยเสียแค่โอมาตัวเดียวครับ โอ้ยอย่างนี้เราเจ๊งครับอ่ะแล้วตรงกลางเตียวเซียนนะผมตอนนี้มันไม่น่าจะมีแฟลชแล้วผมมีฟอสไบต์แล้ว ulti ทำไมเพื่อน <laughs> เรียบร้อยไปครับผม ชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นรองเท้านะครับ butterfly นี่ยังไง damage ผมว่ามันก็พออยู่แล้วอะ ขึ้นเป็นของถึกๆมาดีกว่าครับ ผมเห็นหลายคนชอบออกเป็นพวกดูดเลือดเนี่ยผมว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับดูดเลือด butterfly ออกมาทำไมครับ อาจจะเพิ่มเอ่อความเร็วในการโจมตีไอ้ดูดเลือดที่ออนฟาร์มนะแล้วก็ดูดเลือดใหญ่นะครับ The Blaze The Beast อะไรนั่นน่ะ ไม่รู้ที่ส่วนตัวผมว่ามันไม่ดีนะแต่มันอาจจะดีก็ได้ครับ <laughs> แต่ผมคิดว่าเน้นเป็นเลือดเยอะๆดีกว่าเพราะมัน ไม่ได้ตีเท่าไหร่ครับตอนบวกอะไรเงี้ยมัน skill combo จิ๊บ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 ให้มันจบๆไปครับ โอเคผมได้รองเท้ายังแวะได้แล้วครับ ชิ้นต่อไปก็มุรามาสาครับผมให้เราตายยากขึ้นหนึ่งวิ นี่มันแหลมมากเลยนะครับไม่รู้ว่ารอบนี้มันเอาเพื่อนมาซ้อนโอ้โห ถ้ามีแฟลชก็คือเขาจะรอดได้ครับแต่ถ้าเกิดเขามีแฟลชก็นั่นแหละครับไปหวันโอ้โห ulti ไงหรอ โอ้มีคนโดนแช่ไปครับ ข้อเสียของการเล่นในโทรศัพท์คือเปิดไมค์ไม่ได้ครับ ในกรณีที่เล่นไปอัดไปอย่างนี้นะครับ ผมไม่สามารถเปิดไมค์ได้จริงๆเพราะว่า เสียงมันจะไปออกที่โทรศัพท์ถ้าผมกดปุ่มไมค์อ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมต้องกดไมค์ก่อนอัดหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องไปลองอีกทีนะครับ เพราะเสียงมันจะไปออกหูฟังอย่างนี้ไง เดี๋ยวเราออกเป็นมูรามาสะครับเพราะมิมี่แฟดละ ถ้าเขาไม่ซ้อนผมน่าจะฆ่าได้ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค โอเคยังไงก็น่าจะตายครับผมอีกสองที่เรียบร้อย <laughs> ภาพเดิมๆครับข้างล่างวานาคอสกับเซนิต ผมค่อนข้างสับสนเซนิตกับเซฟิตนิดนึง <laughs> โอเคตอนนี้ผมรวยสุดครับผมแล้วตรงนี้นาคอสมาโอ้แต่มันหนีได้ว่ะนาคอสมันหนีได้ครับ โหโดนอ้าวแล้วสวนอ้าวโอ้โหเพื่อน ulti ไม่ทันครับ เขาไปเลือกใช้ skill หนึ่ง skill ไม่รู้ว่า skill สองมั้ง โอเคผมได้มาแล้วครับ นาคอสผมว่ามันไม่น่าจะเข้าจังหวะปะทะได้ว่ะวอเนี้ย โอ้โห เอาได้ไหมผมมี Frostbite อยู่นะ โอเคโอ้โหไม่ได้อีกแล้วโดนแย่งนะครับแล้ว เพื่อนไม่ skill ด้วยนะอเลสเตอร์ไม่ทำอะไรเลยครับโดนแย่งมังกรสองรอบแล้วตะกี้อเลสเตอร์ ไม่ยอม skill ให้ครับเราตรงข้างหลังโอมามาช่วยทีมบ้างมาแล้วครับโอมาเรียบร้อยตายหนึ่งศพแรกผ่านไปศพสองค่อยๆผ่านไปแน่นอน โอเค โอ้ผมโดนแย่งมังกรไหมครับน้ำตาจะไหล <laughs> คืออเลสเตอร์มันไม่ทำอะไรจริงๆอ่ะ มันปล่อยให้เขาเดินมาแย่งกับหน้าด้านๆเลยครับตะกี้ ทั้งที่เราคุมมันสามคนแท้ๆ โอเคตอนนี้ผมได้ชาร์จสิบสองชาร์จถือว่าเร็วนะครับเร็วนะ ก็อย่าลืมการ gank ด้วยนะครับ บางคนฟาร์มมันเพลินอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้ gank มันก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะครับ โอเคผมน่าจะได้ใกล้ได้มูลาละเอ้า เอ้าต้องออกนี่ก่อนนะลืมออกครับลืมออก เกมนี้ทีมเราเล่นกันดีนะครับ อ่าแล้วข้างบนโดนนะครับผมไวโอเลต อาจจะฆ่าเซนิตปะวะ <laughs> มันคือเซนิตใช่ไหมหลังจากฆ่าเซนิตไปได้ นาคอสผมว่าเอายากครับ จะฆ่านาคอสได้ต้องมีเพื่อนอยู่อีกสักคนนึงคอยจับ หรือไม่ก็เออต้องมีคนไปเปิด skill ให้นาคอสหนีก่อนนะครับ เพราะผมไม่น่าจะจับเขาได้ด้วยตัวคนเดียว แต่ตอนนี้ผมก็ยังรวยที่สุดครับ เราเสียป้อมวะ
I can't work like this.
โอเค ขาดอีก นิดนึงครับเดี๋ยวได้ละเฟเลียทูธ <laughs> สองพันบอกนิดเดียว ก็ตอนนี้เราสิบสี่ชาร์จแล้วครับเลือดผมเยอะมากนะตอนนี้เลือดผมประมาณ หกพันเจ็ดร้อย เลยนะครับ ไม่น้อยเลยนะเลือด หกพันเจ็ดร้อย ในช่วงต้นเกมอะ และ damage เราแรงมากครับด้วย rune ด้วยด้วย ความแรงของฮีโร่ตัวนี้อยู่แล้วอะโอเค โอ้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 ยมันตันเว้ยเนี่ยเห็นปะไม่ลดเลยครับดูดิ มันแทบไม่เข้าเลยครับบอกเพื่อนไปตีอบิสโซดากอนเร็ว เดี๋ยวดูนะโดนแย่งอีกอะเชื่อผมปะ ถ้าเพื่อนเราไม่ทำอะไรก็จะโดนแย่งอย่างนี้เรื่อยๆแหละครับ เฮ้ยนาคอสมาอ้าวนาคอสจ๋าหวัดดีจ้าอ้าว นาคอสเอ้ยเอ้าผมโดนอะไรวะโดนอะไรวะเตียวเซียนแข็งโอ้โหแข็งได้เทพมากครับผมไอ้นี่จะตายโอเคเตียวเซียนต่อครับผมค่อยๆเก็บทีละศพหายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วอยู่ในนี้ใช่ไหมหวัดดีเพื่อนฟอร์ดไปไปเรียบร้อยครับผม <laughs> ได้ไปสี่ตัวครับผมแถมมังกรด้วยช็อตนี้ถือว่าคุ้มฮะอุ้ย quad kill เลยเหรอวะ สุดยอดครับช็อตนี้ เอาไวโอเลตตีคนเดียวสงสารจริงอยากได้ป้อมมากกว่าครับ มังกรเดี๋ยวไว้ขากลับก็ได้มั้ง โอ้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 กดผิด อยากได้ป้อมโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับดีกว่าครับ เออไวโอเลตฆ่าได้ครับไหมเพื่อน โอเครีบฟาร์มมังกรอย่าให้มันได้ครับโอเค เราตัดช่องน้อยเข้าไปอ่าแล้วตรงกลาง ผมน่าจะตายเองถ้าเกิดเราไปครับ น่าจะฆ่านาคอร์ดได้แล้วจังหวะที่สองผมน่าจะตายอ่ะ โอ้ยชิบหายละโอ้ไม่ตายด้วยเหลือเจ็ดบ้าเอ้ยเดี๋ยวมังกร อันนี้สกอร์ก็ประมาณนี้นะครับแต่ทีมเรารวยกันเกือบทุกคนเลยสูสีนะ เผลอๆเขารวยกับเราด้วยครับมีผมรวยอยู่คนเดียวเองอะทีมเราอะที่แบบรวยโดดๆไปเลยอะ ทีมเขาเฉลี่ยกันรวยแล้วก็มีเซนิสครับผมเอ้ยแต่เซนิสออกของงี้เหรอวะไม่รู้ครับไม่เคยเล่น <laughs> ไม่เคยเล่นเซนิสครับ อ้าวชิบหายข้างล่างเสียแน่นอนครับ น่าจะอยู่กันครบ โอ้โหใครมันเปิดข่าวอะไรวะเนี่ย
Death. You never see it coming.
โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมถ้าจะเข้าผมต้องเข้าทีหลังครับ ต้องไปเลงเตียวเซียนก่อนยังไงถ้าผมเข้าพลาดไปนี่ชีวิตเราดับศูนย์แน่นอนครับแบบนี้ เอาชิบหายละฟอร์ดไบไปครับ อ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้มีหวังนะครับผมไม่รู้ว่าโอ้โหมี immune โอเคได้สองโอเคสวย โอเคผมได้นะครับเฟเรียทูธถือว่าสวยนะครับผม ได้ไปสองตัวในช็อตนี้ได้เฟเรียทูธมาด้วย
My blade quivers.
โอเคชิ้นต่อไปจะออกเป็น Omni Arm นะครับผมเพื่อมา เร่งเลือดเร่ง damage แล้วก็ดูดเลือดได้นิดนึงด้วย ก็ถือว่าเป็น item ที่ค่อนข้างตอบโจทย์ในหลายๆอย่างได้โจมตีเร็วโจมตีลด cooldown ด้วยครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ อันนี้ผมเลือดเท่าไหร่แล้ว เจ็ดพันหนึ่ง ครับ เผลอๆผมเลือดเยอะกว่าโอมาด้วยเนี่ย <laughs> ดูจาก item นะครับ โอเค มังกรต่อ โอ้ยหมามันรวยได้ไงวะ ให้หมามันรวยมาจากอะไรวะ เออเอ้ยอ้าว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 
Time to die.
นี่อเลสเตอร์ครับตัวจับนาครอส โอเค มีใครโอ้เดี๋ยวเซียนตายครับ combo เดียวผมว่าผมฆ่าเขาได้เลยนะ ถ้าเกิดเขายืนให้ผม combo นะครับ นี่ไงเรียบร้อยเลยหมาอุ้ยพลาด บ้าเอ้ยเดินไปติดอีก พลาดครับเมื่อกี้ผมน่าจะฆ่าหมาต่อได้แต่ผมตัดสินใจผิดไปจอยหนึ่ง <laughs> บ้าเอ้ยเออแล้วตรงนี้โอมาโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้บ้านแตกครับอย่างนี้บ้านแตกต้อง ต้องส่งคนไปกันไม่งั้นแพ้ครับ ไม่งั้นแพ้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ส่งคนไปกันแพ้เลยนะ โอเคนาคอสกับเซนิสโอเคตายคู่ครับผม <laughs> แรงมากครับ เราเพื่อเราบวกกัน สามสาม ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า โอเคน่าจะไม่ไหวแล้วครับดูจากทรงแล้ว เป็นทหารหนีทัพแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยแต่ถ้าไอ้เคลสนี่มันยื้อได้นานผมว่าผมน่าจะเอาได้นะ โอเค ฟอร์ดบายไปเรียบร้อยหนึ่งหมาอยู่ไหนเอ่ยเอาหมาตายเหมือนกันครับหมายตา โอเค จึ๊บชิ้นต่อไปขึ้นเป็นเลือดเลยฮะอ้าว มีคนแหลมครับผมเอ้ย warp แบบวะไม่ warp อ้าวอย่างนี้ก็เสร็จดีจ๊ะอือหือเรียบร้อยฮะ Immortal เรียบร้อยตอนนี้ โอ้โหแต่อีกฝ่ายมันก็รวยนะหมามันก็มีตังค์ไม่ได้จนเลยนะครับ โอเคผมขาดประมาณสักเท่าไหร่วะพันหนึ่งมั้งครับน่าจะพันหนึ่งเราจะได้ของแล้ว
My blade quivers.
น่าจะสู้ได้นะ เนี่ยผมว่าสู้ได้ครับ เฮ้ยถ้ามันมาก็เจ๊งนะบอกเลยว่าถ้ามันมาเขาเจเราเจ๊งนะครับเพราะผมไม่มี skill เหลือแล้วอะ ถ้าเขามาเราเจ๊งจริงๆนะ โอเคเขาไม่มาครับ แต่ข้อเสียของการออก item แบบนี้คือถ้าเกิดเลือดน้อยๆมันต้องเสียเวลาในการ ฟาร์มเพื่อเร่งเลือดตัวเองขึ้นมาครับ ถ้าไม่ออกดูดเลือดนะ ก็เนี่ยครับฟาร์ม creep เอา โอเคชิ้นต่อไปก็จะเกราะครับผม ชิ้นสุดท้ายแล้ว หรือไม่ก็เป็นเกาะเกิดก็ได้เกาะเกิด แต่ว่าเกมนี้นี่รู้สึกว่าผมไม่จำเป็นต้องเกิดใหม่แล้วครับเรา บวกไปฆ่าผมไม่น่าตายง่ายอ่ะเลือดผม แปดพันหกอะครับ พอๆกับเอ้ยตรงกลางวะ เป็นแท้งได้หนาๆได้ตัวหนึ่งเลยอะครับตอนนี้เอ้ยหมา หมาต้องตายครับผม ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบรอมันพุ่งโอเค โอ้โห โคตรแรง ตรงกลางใครเอ่ย กันบ้านก่อนดีกว่าครับ
My blade cuts deep.
เอาละมีคนพูดกันนะครับตอนนี้ ผมพยายามเช็ค item อีกฝ่ายตลอดนะครับว่าเขามีอะไรบ้างตอนนี้หมาของไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ถือว่าของค่อนข้างน้อยครับหมาแต่เงินรวยนะ แต่มันไม่มีของการมันโดนผม combo เดียวก็ตายแล้วครับมีแต่ของตีตีดูดเลือดสองอันนะมาทำไมก็ไม่รู้อุ้ย เกือบแล้วไง เฮ้ยโอมาวะ อ่ะแล้วเคสมัน ulti อ่ะแล้วโดนแช่คู่อย่างนี้อ่าสวยแล้วครับ โอเคเอ้ยเวนโอเคตายหนึ่งหรือเปล่า ถ้าค่ายนี้ได้ไลโอเซียนมาแน่นอนครับผมตัวที่สองหมานาแน่นอนครับตัวที่สามโอ้โหแรงมากครับ แล้วข้างหลังเพื่อนเราบอกแต่ผมยังไม่ตายไง เฮ้ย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 มั่วมั่วแล้วมั่วแล้วมั่วมั่วเดี๋ยวเดี๋ยวมั่วแล้ว โอเคเรียบร้อยหรือเปล่าอ๋อโหทำไมมันอึดจังวะ โอ้โอ้โอ้ป้อมตีฉัน โอเคน่าจะจีจีอะไรหรือเปล่าครับเหลือผมกับเครสสองคนเอายังวะ มูลาผมยังไม่ทำงานแต่น่าจะชนะแล้วครับเกมนี้ โอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่เกมหน้าจะเป็นตัวอะไรรอติดตามชมนะผมก็ <laughs> วันนี้ร่าง Butterfly Cyberpunk นี่ <laughs> เป็นร่างที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการเล่นขึ้นเยอะเลยครับผม สิบห้าจุดหก ครับผมอันนี้ผมเล่นเกมแรกเลยนะ ก็คืออยากอัดก็มาอัดเลยนี่ครับสิบสองดาวเรียบร้อยแล้วโอเค นี่ฮะเทพสังหาร <laughs> Quad kill triple kill legendary เอ็ม วี พี สุดยอดครับเกมนี้ โอเคก็เจอกันใหม่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ถ้ามีอะไรก็สามารถแชร์ได้นะครับ ไอเทมเนี่ยประมาณนี้เลย อันนี้คือไอเทมที่สมบูรณ์ที่สุดของฮีโร่ butterfly เลยเดี๋ยวผมให้ดู rune แล้วกันอะเผื่อใครอยากดูครับ rune ก็อ่ะอันนี้อันนี้ไม่ใช่ rune ผีเสื้อในตำนานเนี่ยครับผมซอสอย่างเดียว Assassinate อย่างเดียวแล้วก็ Dragon Claw อย่างเดียว <laughs> เน้นตีแรงๆไว้ก่อนครับผมก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรเราติดตามมันได้นะครับก็ไปแล้ว bye จ้า bye จ่า bye เจอกันนะครับผมนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูฮะชดึงไหน <laughs> cyberpunk โอเคครับผม bye bye เจอกันฮะ bye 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 แบบผม bye bye